เพลงที่ สองร้อยเจ็ดสิบ รีบนำวิญญาณ ลุกขึ้นเถิดคริสเตียนไทยชายอยู่ใหญ่รีบนำวิญญาณมาถวายแด่พระเจ้ารีบเร่งเร็วไว เรากองทัพของพระคริสต์ผู้พิชิตความมรณาจงเดินทัพประจำบ้านศัตรูหมู่มารข้าได้ยิน พระสุรเสียง พระเจ้าตรัสเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนเราข้าพระองค์อยู่ที่นี้ทรงใช้เถิด ลุกขึ้นเถิดคริสเตียนไทยจงรวมใจทำงานพระเจ้าพากันไปนำวิญญาณที่หิวกระหาย มองทุ่งนาเหลืองอารามยังขาดคนเก็บเกี่ยววิญญาณรีบเร่งเถิดอย่ามัวช้ารีบนำวิญญาณข้าได้ยิน พระสุรเสียง พระเจ้าตรัสเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนเราข้าพระองค์อยู่ที่นี้ทรงใช้เถิด